ถ้าคนเข้าใจธรรมะมันจะไม่มีมาโดดตึกตายกินยาฆ่าตัวตายไม่มี โรคซึมเศร้านี่ไม่มีเพราะเข้าใจธรรมชาติแห่งความเป็นจริงมันเป็นแค่อารมณ์อันหนึ่งเกิดมาแล้วก็ดับไปแต่เพราะเราไม่มีธรรมะเราไม่มีธรรมะตั้งแต่ถอดออกจากระบบการศึกษาละ แต่ก่อนสมัยเด็กๆเราเรียนศีลธรรมกันดีๆเอ้าไม่มีศีลธรรมให้เรียนละหมดเลยทีนี้ใช่ไหม อดเลยแทนที่จะ ได้มีธรรมะอยู่ในวิถีชีวิตใช่ไหม มันก็จืดจางหายไปหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆเราต้องช่วยกัน ถึงแม้โรงเรียนเขาไม่สอนเราพ่อแม่ต้องสอนลูกลูกนะพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ที่พึ่งที่ถูกต้องของเราคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใครรู้จริงในโลกพุทธเจ้าบอกตถาคตรู้จริง 2,000 กว่าปี รู้จริงเนี่ยตรวจสอบได้ยังไงท่านบอกตรวจเลยว่าคำตถาคต สอนแล้วไม่มีการขัดแย้งกันคนเดียวในโลกที่ทำคำพูดแบบนี้ได้ ลองดูซิจริงไหมอิทัปปัจจยตาเนี่ย โยมสอนลูกเลย มันเป็นธรรมะที่เป็นเหตุเป็นผล และเราจะไปพูดกับสมณพราหมณ์เหล่าใดก็ได้ในโลก จะไม่มีใครคัดง้างโยมได้ เพราะมันคือความจริงเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จะเกิด ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มี